พลตำรวจเอก ดร.สมยศ แจงอนาคตมาโน่รอดูผลงานหลังอยู่ครบสัญญา บีจีปทุมแข้งเจ็บเพียบ แถมรอลุ้นเช็คฟิต ชนาธิป ดวลลำพูนที่กำลังคึก บุรีรัมย์ได้ศุภชัยคืนทัพ พร้อมทำศึกทรูแบงค็อกชิงจ่าฝูง Thaileague
สวัสดีแฟนฟุตบอลไทยทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Lifestyle Football News นะครับ โดยวันนี้มีหัวข้ออะไรมาอัปเดตกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับ แข้งเทพ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ ก็ตัวเต็มลุ้นครองจ่าฝูงต่อเนื่องดวลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ที่จะได้ศุภชัยใจเด็ดกลับมาลุ้นดาวซัลโวใน 11 ตัวจริง ในศึก Thaileague นัดที่ 6 ของฤดูกาลนะครับ การแข่งขันฟุตบอล Thaileague ฤดูกาลนะครับ นัดที่ 6 ประจำวันศุกร์ที่ 29 กันยาที่ True Stadium มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ เวลา 19 นาฬิกาครับ แข้งเทพ True Bangkok United นะครับ รองแชมป์เก่าที่นำเป็นจ่าฝูงมี 13 แต้มจาก 5 นัดนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าที่เป็นรองจ่าฝูงมี 13 แต้มจาก 5 นัดเท่า True Bangkok แต่ประตูได้เสีย True Bangkok ดีกว่านะครับ บวก 10 แล้วก็บุรีรัมย์บวก 9 นะครับ โค้ชแบนครับ ทศตวรรณศรีปาน กุนซือ True Bangkok United เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะ BG ปทุมยูไนเต็ด 2-0 นะครับ พวกเขาไม่เสียประตูในบ้านติดต่อกันเป็นนัดที่ 4 แล้วในศึก Thaileague นะครับ เกมนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นติดโทษแบนนะครับ ส่วนรายที่เจ็บกลับมาสมบูรณ์ครบหมดแล้วทั้งมานูเอล ทอมเบีย แนวรักดิวกีทีมชาติไทยนะครับ รวมถึง บาเซล จาราดีนะครับ ตัวรุกทีมชาติเลบานอนที่พร้อมสแตนบายเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับ อาร์เธอร์ ปาปาสครับ กุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เตรียมเจอบททดสอบเกมใหญ่นัดแรกด้วยการมาเยือน True Bangkok United นะครับ โดยเกมล่าสุดบุกชนะโปลิสเทโล 2-1 นะครับ เกมนี้จะได้คิมมินฮยอก พีรดลฉ่ำรัศมี รวมถึงศุภชัยใจเด็ด 3 กำลังหลักนะครับ มีลุ้นกลับมาเป็น 11 ตัวจริง โดยเฉพาะศุภชัยใจเด็ดที่หายจากบาดเจ็บหัวไหล่และถูกส่งลงสำรองในเกมล่าสุดคาดว่าจะได้กลับมาเป็น 11 ตัวจริงในนัดนี้นะครับ โดยผลงานที่ผ่านมานะครับ การพบกันของทั้ง 2 ทีม พบกัน 35 นัด True Bangkok ชนะ 6 เสมอ 5 บุรีรัมย์ชนะ 24 นะครับ True Bangkok ครับยิงได้ 31 ประตู บุรีรัมย์ยิงได้ 65 ประตูนะครับ ผลงานการพบกันในบ้านของ True Bangkok นะครับ 18 นัด True Bangkok ชนะ 4 นัด เสมอ 1 บุรีรัมย์ชนะ 13 นะครับ แล้วก็ True Bangkok ยิงได้ 20 ประตู บุรีรัมย์ยิงได้ 35 ประตูนั่นเองครับ โดย The Rabbit นะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดก็ ถึงกับกุมขมับนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวเจ็บเยอะนะครับ โดยเฉพาะเจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ดูอีกทีว่าจะไหวไหมนะครับ โดยเกมเนี้ยก็จะมีการเปิดลังดวลราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์นะครับ ที่ได้ห้าวตบกว่างโซ้งมาหมาดๆนะครับ ในศึก Thaileague นัดที่ 6 ของฤดูกาล ถ่ายทอดสดทั้ง 3 ช่องทางนะครับ การแข่งขันฟุตบอล Thaileague นะครับนัดที่ 6 ประจำวันศุกร์ที่ 29 กันยาที่สนาม BG Stadium นะครับจะแข่งขันกันเวลา 18 นาฬิกานะครับที่ทัพเดอะแรบบิทนะครับทีมอันดับ 5 มี 8 คะแนนนะครับจาก 5 นัดเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์นะครับทีมอันดับ 15 ที่มี 3 คะแนนจาก 5 นัดนะครับ โดย Head Coach นะครับของ BG ก็คือธงชัยสุโกคีนะครับหรือว่าโค้ชธงนั่นเองนะครับก็เกมล่าสุดนะครับยกทีมบุกแพ้ทรูแบงคอกนะครับ0-2นะครับเป็นการแพ้นัดแรกใน Thaileague ยุคของโค้ชธงด้วย พร้อมกับปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นที่ตอนนี้กลับมาเจ็บกันอื้อซ่าอีกครั้งในเกมพบกับ True Bangkok นะครับนั่นก็มีชนภัทรบัวพันธ์แนวรับดาวรุ่งนะครับเจ็บต้องเปลี่ยนออกคาดว่าเกมนี้น่าจะถูกพักนะครับส่วนเจชนาทิพย์นะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเช่นกันนะครับต้องดูสภาพความฟิตอีกครั้งนะครับว่าจะพร้อมหรือไม่แถมมีคิวที่จะเปิดบ้านรับมือกับยะโฮดารุนทักซิมนะครับใน AFC Champions League ในวันอังคารที่ 3 ตุลาคม 2566 ด้วยนะครับส่วนไลฮันสจวตนะครับเรนาโตเคลิสวิกเตอร์กาโดโซดานิโออาเวสรวมถึงธีรศิลป์แดงดานะครับยังต้องดูอาการอีกครั้งว่าจะพร้อมลงสนามหรือไม่นะครับโดยแต่ละมื้อในการฝึกซ้อมนะครับ โค้ชธงก็บอกว่า ทีมมีผู้เล่นซ้อมไม่ถึง 17 คนนะครับซึ่งดาวรุ่งวัย 18 ปีอย่าง ทิติพัฒน์เอกอรัญพงศ์นะครับกองหน้าวัย 18 ปีที่ได้ลงเล่น Thaileague เกมแรกในชีวิตกับการถูกส่งลงแทนชนะทิพย์สงกสินเกมที่แล้วก็มีโอกาสที่จะถูกส่งลงเล่นก็เป็นได้นะครับ โดยอเล็กซานเดร์กามานะครับกุนซือราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์นะครับก็เพิ่งปลดล็อกคว้าชัยเกมแรกใน Thaileague กับการเปิดบ้านชนะลีโอเชียงราย2-1นะครับเป็นชัยชนะในรอบ 5 นัดด้วยนะครับเกมนี้ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนนะครับส่วน 2 นักเตะที่ดึงมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดอย่างปีโป้นะครับศิโรจน์ฉัตรทองแล้วก็กรพัฒน์นารีจันทร์นะครับผู้รักษาประตูดีกรี U23 นะครับทีมชาติไทยก็จะ สามารถลงสนามเจอ BG ปทุมยูไนเต็ดได้เพราะไม่ติดสัญญายืมตัวนะครับโดยเกมนี้นะครับเตรียมจัดหน้า 3 ตัวรุกต่างชาติอย่างมองมองลวิน เดนิสมูเลโล แล้วก็ตาอัวเฟอร์ไรล่านะครับที่ได้ลุ้นออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริง ส่วนเซนเตอร์ฮาล์ฟกัปตันทีมอย่างสลาวุธอินแป้นนะครับจะกลับมาลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงนะครับได้อีกครั้งหลังจากเจ็บจากเกมที่เปิดบ้านแพ้ทรูแบงคอก 0-2 นะครับ แล้วก็ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีม 3 นัดนะครับ BG ปทุมชนะ 2 เสมอ 0 แล้วก็ลำพูนวอริเออร์ชนะ 1 นะครับ BG ยิงได้ 2 ประตู ลำพูนยิงได้ 3 ประตู ส่วนผลงานการพบกันในบ้านของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ 2 นัด BG ปทุมชนะ 2 นัดเสมอ 0 นะครับ แล้วก็ลำพูนชนะ 0 นะครับ BG ยิงได้ 2 ประตู ลำพูนยิงได้ 0 ประตูครับ บิ๊กอ๊อดตอบแล้วอนาคตมาโน่โพลกิ้งนะครับจะได้คุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อหรือไม่หลังหมดสัญญาเดือนมีนาคมปีหน้า พร้อมตนที่จะหมดวาระนะครับเป็นประมุขฟุตบอลไทยพอดีนะครับพลตำรวจเอกดร.สมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงอนาคตของอเล็กซานเดร มาโน่โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะหมดสัญญาในเดือนมีนาคมปีหน้าและเป็นช่วงที่บิ๊กอ๊อดจะหมดวาระดำรงตำแหน่งประมุขบอลไทยพอดีนะครับโดยบิ๊กอ๊อดนะครับก็ได้ตอบว่าคือของโค้ชมาโน่ผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของเขาจะทำไปตามกรอบสัญญาที่มีอยู่กับสมาคมส่วนการจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อนั้น คงจะต้องรอหลังจากที่เขาเสร็จสิ้นภารกิจของเขาให้ครบสัญญาก่อนนะครับสำหรับอเล็กซานเดร์ มาโน่โพกิ้งนะครับ จะมีภารกิจในช่วงสัญญาที่เหลือเริ่มจาก FIFA Day ระหว่างวันที่ 9 ถึง 17 ตุลาคมนะครับฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 จำนวน 2 นัดระหว่างวันที่ 13 ถึง 21 พฤศจิกายน 66 นะครับและฟุตบอล AFC เอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 12 มกราคมถึง 10 กุมภาพันธ์ปี 67 นั่นเองครับ
สำหรับที่มาของข่าวนะครับ ขอขอบคุณ www.siamsport.com ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Lifestyle Football Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ